คือไม่ค่อยจะติดเกมนี้เท่าไหร่ ไม่ติดจริงๆ พอเซิร์ฟเปิดก็มาเลยหมายถึงมา late ชั่วโมงหนึ่ง โอ้จะโดนเซิร์ฟโบ late แล้ว โอ้ my god ด่านน้องน้ำ ด่านน้องน้ำเอาอะไรไปชิปเป่งแล้วลืมซื้อ perk ใช่ไหมเนี่ย หรือซื้อไปแล้ว เอาอะไรมาเดินนะ จะโดนเซิร์ฟไอ้นี่ปะเนี่ย โอ้ยเขาพร้อมกันแล้วก็พร้อมกันดิครับไป เปิดค่ากี่ครั้งเรามาดูกัน <laughs> ไม่ได้มาโชว์เทพแต่เราจะมาโชว์ความกากของเราเอง นะทุกคนสวัสดีค่ะ เสียงเกมดังไปบอกแล้วนะ หรือเสียงรันดังไปก็บอกนะ เอ๊ะ มุมกล้องไวเวอร์ สวัสดีค่ะ เตินติดค่ะ ขออนุญาต Angel Bell ขออนุญาตเดินไปพังประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวเขามาจุกค่ะ ประตูเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครไม่เปิดประตูเบลพังหมดนะคะ เปิดประตูด้วยค่ะ เปิดประตูให้ฉันสิคะ อ้าว เสร็จแล้ว ตรงนี้ไม่มีใครมาเปิด เปิดบานนึงอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเขาที่ฉันได้กลิ่นของมนุษย์ ไม่สนไม่สนขอประตูก่อน ขอประตูของพวกนี้ก่อน เฮ้ย ฉันเห็นคนอยู่ตรงนั้น ถ้าจะให้อากาศแกไปเดิน ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการพังประตูพังของ <sighs> กำแพงพวกนี้เนี่ย บ้านเนี่ยเราจะต้องรีโนเวทใหม่ นะคะ ดังนั้น พวกแกหยุดทำพิธีเดี๋ยวนี้ฉันเห็นนะแล้วรับรู้ได้ฉันมาแล้วไง ไอ้ตรงนี้นี่มันอะไรนะเอาตรงไหนดีตัวนี้มันมีทูบมันทิ้งทูบไปแล้ว ก็เลยฟาดก็เลยโดนกล้องไปไม่ได้กดกันด้วยเอาไงอ่ะ มันแงดแล้วยังน้ำมนต์อะไรฮะ คิดเห็นฉันเป็นผีแล้วเธอเอาน้ำมนต์อย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ นี่เอ้ยวิ่งวิ่งเด็กแว้น เด็กแว้นทุกคนเขาแว้นไปนู่นแล้วสวดหรือเปล่าตรงนั้นน่ะฮะ เข้าเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า แต่เขาจะไปเข้าไหปลาร้าตรงนู้นเขาไม่เข้าเขาเข้าแล้วก็ได้ อุ้ยตรงนี้ลืมพังไปเลยอะแก มีคนสวดไหมฮะ เข้าโอ่งนะ อ๋อเขาอบปากกำน้ำทรายเฮ้ยเจ้างานอย่างนั้นเลยเหรอพ่อคุณคะตรงนั้นไม่มีที่เล่นไปเหรอไปด้วยละกันงั้น ขอสักแป๊บ ขอให้กดไม่ทันเดี๋ยวเขามีของมากมายว่ะ อาจารย์เอ้ยจุกเอ้ย นี่เขาฟาดจังเลยเกิดมาไม่เคยฟาดดิฉันเหรอคะ ขอสักแป๊บคืนหน่อยนะนางเจนเอ้ย อย่าทำร้ายเราเหมือนกันเจนใจเย็นก่อนเราจุกนายจุกมาเราก็จุกกลับเหมือนกันรอก่อน ไปไหนละ ขึ้นซ้ายขวาขึ้นซ้ายเห็นรอยเลือด คิดว่าดิฉันแต่ อ้าว อุ้ยนึกว่าจะโดนคนข้างๆแล้ว ขอสักป๊าบขอเสียบเสียบพี่เบิร์ดบอกไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น สวัสดีค่ะเธอเกิดเองได้ใช่ไหมอ่ะอันเดี๋ยวเราจะไปหาที่สวดกันนะที่สวดกันใหญ่เลยอ่ะ เราต้องโซนใช่ไหมแก คิดว่าอย่างนั้นแหละเปิดประตูดิ โอ้ยมันคนนี้ก็เป็นเจนเหมือนกันเจนสื่อรักสื่อวิญญาณเจนในมือนั้นมันเป็นไม้อะไม้อันนั้นมันอันเบอร์เรอร์อะฉันทนไม่ได้ฉันรับไม่ได้ไม้มันใหญ่เกินไป เฮ้ยเขาหยิบเพื่อนแล้วว่ะอย่างเร็ว หยิบเพื่อนแล้วก็ไปดิครับไปหาคนสวด <laughs> ไปทางไหนดิฉันน้องสาว อ๋อ อุ้ยเอ๊ะ เอ้ยตีโดนเอาไงครับผมตาบอดแต่ผมตาบอดแต่ผมก็โดนตีอยู่ดีเข้าไหหน่อยนั่นแหละดีดีดีเข้าไห มันคือโอ่ง มันคือโอ่งไม่ใช่ไหลัน ก็มันเหมือนไหแต่มันคือโอ่งลันไหมันจะอันเล็กกว่าไม่ต้องยุ่งตรงนั้นน่ะ โอ้ยไม่ต้องยุ่งค่ะ อุ้ยเขาชิวตัวเองอย่างเร็วรวดอย่างรวดเร็วอะคนนี้เขาจะเล่นโอ่งตลอดเลยอะอบปากกับน้ำสไตล์หรือเปล่าฮะ เอ้ยคนนี้เจนคนไหนเนี่ย เดี๋ยวพังตู้ก่อน99หรือยัง เจนตรงนั้นน่ะเธอเปิดกล่องเหรอเจนขาขอสักป้าบ เธอไม่เอาสิเฮ้ยเขาโดดลงไปเหรอเขาโดดเหรอเขาโดดใช่ไหม เขาโดดแล้วเปิดกล่องกันเธอจะเปิดกล่องอย่างนี้ไม่ได้นะเจนสื่อรักสื่อวิญญาณฉันขอสื่อใจถึงเธอหน่อยได้ไหมจ๊ะฮะขออีกสักป้าบ เธอหยิบอะไรในมือไม่มีใช่ไหมเธอโอ่ง เธอเข้าโอ่งปากกำน้ำทรายอ่ะ อบปากกำน้ำทราย อ้าวขยับลูกหรือลูกแหลก เอ้ย เอ้ยไม่ได้ เธอจะหิวเราหน่ะฉันจะกินไปไหนต้นเจนเธอคิดว่าเธอเป็นหมอใน Identity V กันเหรอเธอคิดผิดแล้ว นะ เธอคิดผิดแล้วเธอมีเข็ม2อัน1 2กับตรงเข็มตรงศพ กล้องหันมาถ่ายกูโดนอีกแล้วไอคนที่มันหันมาถ่ายไวจริงๆคนนี้มันร้ายคนนี้มันร้ายจริงเลยร้ายนะเราเนี่ยฮะฉันสัมผัสได้มันหล่อนอยู่แถวนี้ประตูแถวนี้ไม่มีแล้วฉันพังกันหมดแล้ว ไฟมันสวดอยู่ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะ ก็เลยแสงสักป้าติม เมียเองตายไปแล้วหนึ่งคนขออีกสักคนจะเป็นไรไป ไม่ต้องยุ่งไอ้ด้านหลังอ่ะ ขอตีหน่อยอย่าปามีดบินคิดว่าเตนเป็นตัวอะไรปาจังเลย ก็ต้องให้เสียบ กันไม่เคยทันน่ะแต่เสียบโดนนะครับแต่เสียบโดนนะครับคน10ดวงฮะแป๊บนึงนะครับ เอ้ยติมนายอยากจะลองดีเหรอนะบอกเลยว่าเราโดนบูลลี่แน่นอนแต่เขาก็ขอบูลลี่ก่อนที่นายจะบูลลี่เรา นาย99กี่อันแล้วล่ะ เอ้ยหลบมาดิจิตอลรู้จักเปล่า ของเราไม่มีการ์ดดิจิตอลแต่เราจะหลบแบบไดโดมอน ฉันมุดตามได้ <laughs> ตามมาได้แล้วขอสักป้าบขออีกสักป้าบหนึ่ง ขออย่าปาอย่าปา เขาตามไม่ได้14โอเค14นัก1 ถึง 4อะ เต็มแกเก็บเข็มเหรอฮะเต็มแกเก็บอะไร นี่ก็อันนี้จังเลย ไปนู่นแล้วมันสวดกันใหญ่เลยมันหิวจนเสร็จแล้วไอติมมันหิวจนเสร็จแล้วมันเริ่มจุดกันแล้วมันเริ่มจุดกันแล้ว เอ้ยอะไรอะไรอะไร What are you doing man ขอสักหน่อย มันเข้าไปในนั้นแล้วคิดว่าจุดพิธีเดียวแล้วแล้วฉันจะตายเหรอฮะถามจริงๆถ้าโดนเซอร์บุรี ตีไม่ทัน โอเคเข้าอีกไหหนึ่งเปล่า มันไม่ใช่ไหมันคือโอ่งนี่ก็เรียกไหจังเลย คือนี่จะเริ่มฟาดกันแล้วเหรอถามจริง เขานี่คือเขาถือกันคนละไม้คนละมือเขารอแบบอุ้ยขออีก2 พิธีจะฟาดแกให้ตาย เอาผิดห้องโทษ ไอ้นี่ก็ไอ้เซลฟี่จังเลยดิฮะ ไอ้ลูกช่างเซลฟี่ เข้าโอ่งสื่อรักสื่อวิญญาณ ตามสักป้าบเจน หัวขาเธอไม่อยู่แถวนี้แต่ฉันก็ตามเธอก่อน ไอ้พวกในเข็มมันร้ายมันวิ่งต่อแล้วหนูมันวิ่งแล้วสิ มันจุดพิธีหนึ่งแล้วนี่ มันกลัวเราโซน หรือมัน99ไว้แล้วหมดแล้วก็ไม่รู้ มัน99หมดแล้วแน่เลย ตามติดตูดชีวิตขอตูดเธอหน่อยเธอถืออะไรในมืออะในมือนั้นมันคืออะไรน้ำมนต์เหรอ มันคืออะไร หาจริง ในมือมันคืออะไร นี่ เขารอดักตีกันไหมเนี่ย ไม่รออ้อ อย่าลงนะตรงนั้นน่ะไม่แนะนำ โอเคจูข้างบนนี่แหละ ขออีกสักป้าบนี่จะเกิดใหม่หรือยัง อีกที่หนึ่งตรงนั้น99หรือยังครับ จะฟาดหรือยัง ขออีกสักทีตีแรงไหมล่ะ เอ๊พิธีตรงนี้น่ะจุดหรือยังคะกำลังไปจุดเหรอ ฮะกำลังไปจุดเหรอ โอ้เดินลงไปแล้ว เอาเพื่อนไปสวดเอาเพื่อนไปสวดแล้ว ขอสักป้าบเอาเพื่อนไปสวดเอาเพื่อนไปสวดวางเอ้ยไอ้นี่ไอ้ลูกช่างเซลฟี่ ไม่สวดไม่มา เอ้ยวิญญาณตรงนั้นน่ะฉันขอ เข้าโอ่งเข้าโอ่งเอ้ยกลัวกลัวเข้าเข้า ไปแล้วจ้า ขอสักป้าบเข้าเข้าเข้าไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ ชุบยังตรงนั้นน่ะ ชุบแล้ว คนนี้จะต้องตายเลือดเต็มขอสักป้าบ อ้าวตีไวไป ตีไวไป ไปดูพิธีก่อนฮะ ปล่อยนางคนนี้ไปก่อน สวดใหญ่เลยอะคนนั้นน่ะ ขอสักป้าบทำอะไรพิธี ไปเลยนะ เซะ มีคนนึงเปิดหาเข็มมีคนสวด เจน เจนเธอจะมาสื่อรักสื่อวิญญาณในฐานะนี้ฉันหึงหวงฉันหวงที่ อย่ามายุ่ง ไป จะต่อยเหรอฮะต่อยกันเปล่ามาตัวตัวได้มา ขอไม่เอาหลายคนขอตัวตัวพอ ถ่ายรูปฉันรู้นะ มาแล้วแหละ เจน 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 เธอจะปิดกั้นฉันอย่างนี้ไม่ได้ ฉันรู้ว่าเธอมีธีมอยู่แบ่งกันบ้าง ฉันถึงฉันจะมีพี่เชนแล้วก็ตาม ไปทำพิธีซะ พิธีที่ฉันไม่ให้ อีก7 นาทีก็เจอ เขาฟาดกันเหรอคะโอ๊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 ะ เขาฟาด เขาฟาด ไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันร้าย สองคนอยู่ตรงนี้ หาเข็ม หาเข็มเร็ว หาเข็ม มีเข็มเปล่า มีหรือไม่มี มีเข็มเปล่าตรงเนี้ย พิธีตรงนั้นน่ะไปทำเร็ว เอาตะกรวดไปใส่ตะปูไม่ใช่ตะกรวด เอาตะปูไปใส่ ตรงเนี้ยของเราแล้ว ตรงนี้เราโซน ตีไม่โดนเฉย ไอ้ นี่ก็ฟาดจังเลย ฟาดจังเลย เกิดมาไม่เคยฟาดผีใช่ไหม ตรงนั้นสวดหรือเปล่าคะ สวดหรือเปล่าคะ สวดใช่ไหมฮะ ไม่สวดค่ะ เอาเพื่อนไปชุบเร็ว เอาเกิดมาเลย รอเลย รอตีเจนเนี่ย โอเค ขอสักหน่อย ขอตามไปติดๆ ว่าจะหาใครดีนะ เอาใครดีนะ อยู่ตรงนี้ก็เต็มเลยอ่ะ คนนี้ดีกว่า นั้นมีทำพิธีไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ที่รักค่ะมาที่รักของอ่ะ เอ้ยอย่าปากันได้ไหมเนี่ย เจ็บไหมคะ เจ็บมากเลยค่ะ ไม่ไหว อย่ารังแกกันเลยนะ ทำพิธีอีกอันหนึ่งสิ เราจะได้โซนสองที่มันอยู่ใกล้กันเหลือเกิน หรือจะฟาดเราดี หรืออยากจะฟาด อยากจะฟาด ในมือนั่นถืออะไรยันเหรอฮะ อะไรอะสายสิญจน์เหรอฮะ ในมือมีอะไรเจน เจนขอดูก่อน ในมือมีอะไรเจน เจน เจนบอกซะดีๆ ข้างในมือมีอะไร ฮะ เธอจะเซ็นไม่ได้หมดใช่ไหม ฉันรู้เซ็นไม่ได้จะหมดใช่ไหมล่ะ สเตมิน่าหมดก็วิ่งไม่ได้ <laughs> สายสิญจน์โอเค ติมอยู่ไหนอะขอตีให้เลื่อนรถหน่อยสิ ติมขา เมียตายหมดแล้วนะทำไงดี ติมอยู่นี่เอง อ๋ออยู่ข้างนอกเปิดอะไรอะเปิด เฮ้ยเฮ้ยไม่อยากอาบน้ำตอนนี้สงกรานต์อะมาสัตว์น้องสัตว์น้ำเลยสงกรานต์ยังมาไม่ถึง เฮ้ยตะปู หลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล ตรงนั้นน่ะหาตะปูหรือเข็มเจอหรือยัง ก็เลยวาร์ปหาเสือซะเลยอันนี้ก็ ไม้หวาย ไม้หวายขอหน่อย อยากลิ้มรสไม้หวาย ยัยล้อเล่น ล้อเล่นน่ะติม ล้อเล่นขออีกสักป้าบขอสักป้าบจะชื่อขอสักป้าบ เข้าโอ่งไหมเข้าโอ่ง เฮ้ยเขาวิ่งเด็กแว้นนี่มันเด็กแว้นแงน กำลังเติมตามติดชีวิต เฮ้ยฉันเจอเธอแล้วเฮ้ยลงเหรอเฮ้ยไม่ลงยังเซวิกยังเซวิกยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยค่ะขออนุญาตไล่เซอร์แป๊บนึงนะ เฮ้ยวิ่งเด็กแว้นคน
Why are we still here?
เหงา ออกไม่ได้ <laughs> ต้องทำเสียงเหมือนคุณเบล ถึงแล้วก็แต่เสียงเขาจะนิ่งกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยด้านล่างทำอะไร ขอบคุณดาวค่ะ ขอบคุณดาวค่ะ มันไม่สาบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมี perk กันตายหรอคะ มี perk กันตายค่ะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะนางสาวน้อยมีเข็มแล้วด้วย โอ้ยม่านหมอกที่แท้ทรูฉันมองไม่เห็นน่ะ310 องศาเข้า72หลบ เข้าไปเข้าไป เพื่อนจะได้ไม่เล่นก็เลยจะได้ไปฆ่าเพื่อนขอเพื่อนสักหน่อย อีก2 นาทีฉันโซนอย่างนี้ได้ทั้งวัน จะเอายังไงจะทำพิธีอันใหม่หรือจะฆ่าฉัน ฉันให้เลือกมา เอาไม้หวายมาอย่างนี้คือจะฆ่าฉันเหรออะ จะฆ่าฉันเหรอจะตีแรงมากๆเธอทำเสร็จสองพิธีแล้วใช่ไหมล่ะฮะฉันรับรู้ได้ฉันรับรู้ได้ หมอกแสบตามากใช่ขาวๆ หลบมาดิจิตอล ตาย ฉันเห็นฉันสัมผัสได้ฉันมีจิต เบลยานทิพย์ ออกไปเลยอีกคนนึงน่ะไม่ต้องมายึกยัก ฉันรู้ว่าประตูมันเปิดได้ จะออกไม่ออก เฮ้ยเลือดน้อยอย่างกันเหรอ <laughs> 4 คนอุ้ยตึงนะเนี่ย